無名騎士団。
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ อยู่กันกับเกมมือถือเปิดใหม่นะครับ เกมแนว RPG Idle นะครับ จัดทีมในรูปแบบภาพของ Pixel นะครับ กับเกม Unknown Knights นะครับผม ก็สำหรับเกมนี้นะครับ จะเป็นแนวกาชาจัดทีมนะครับ ที่ตัวละครเนี่ยจะเป็นแบบ Pixel นะ แต่เห็นว่าเป็นแบบ Pixel เนี่ย แต่ระบบนี้ค่อนข้างดีใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่านอกจากการจัดทีมลุยด่านแล้วเนี่ยยังมีระบบการสร้างเมืองนะครับ รวมถึงการ ลง dungeon ลง arena ต่างๆ อีกเยอะแยะเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังปลดล็อกไม่เสร็จนะครับ สำหรับรูปแบบของเกมนะครับ ก็คือจัดทีมตัวละครนั่นแหละนะครับเหล่า knight ทั้งหลายนะครับ ที่เราได้จากการสุ่มกาชาหรือว่าการ ผ่านด่านนะครับปลดล็อกมันก็จะได้แต่ละตัวมาเนาะ ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่าระบบการเล่นจะเป็นยังไงเนาะ เราสามารถจัดทีมได้แบบนี้นะครับ มีทั้ง back center แล้วก็ front นะครับ หรือว่าจะเป็นแบบ auto ไปก็ได้นะ ตัวละครเราก็จะได้จากการสุ่มแล้วก็การผ่านด่านนะครับ พวกตัวที่มีดาวเยอะเนี่ย มันก็จะค่อนข้างเก่งนะครับ เป็นระดับ legend เนาะรองลงมาก็จะเป็น ระดับต่างๆลงมานะครับ3ดาว2ดาวเนาะ นี้เดี๋ยวเราจัดทีม ตัวละครตอนแรกเนี่ยจะวางได้แค่3ตัวก่อนนะ แล้วพอเราอัปเกรดนะครับเขาเรียกว่าปราสาทของเราเนี่ย แล้วมันก็จะได้เพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็น4แล้วของผม รูปแบบก็คือการต่อสู้แบบ auto นะครับ auto skill แล้วก็เร่งความเร็วได้ มีเสียงพากย์ภาษาญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็คำอธิบายนี่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เอ๊ะทำไมเหมือนจะแพ้ทำไมศัตรูมันเก่ง เอ้ยเอ้ยเอ้ยช่วยกันหน่อย จะรอดไหมเนี่ย โอ้โห ยังชนะมาได้หวุดหวิด
守りきれてよかった。
MVP ไป ราเวีย 3 คิว พอเวลาเราผ่านด่านนะครับ ก็จะได้พวกแบบ เพชรหรือว่า เหรียญทองเนาะ แล้วก็เราจะต้องผ่านแบบ3ดาวด้วยนะ เพื่อจะให้มันได้ของดีๆนะครับ อันนี้เรายังผ่านไม่ครบ3ดาวเลยนะครับ พอเราผ่านครบเนี่ย เราก็จะได้ดาวสะสมดาวพอครบ ปุ๊บเราก็จะได้เพชรนะครับ เดี๋ยวต้องไปฟาร์มตรงนี้เพิ่ม นะ อัดเลเวลกันสักหน่อย แต่ลองไปดูการอัดเลเวลคร่าวๆกันดีกว่านะครับ กดไปที่ knight ของเรานะครับ แล้วก็สมมุติเราจะอัพตัวราเวียนะ อัพเลเวลเราก็ใช้เหรียญทองแล้วก็คัมภีร์ EXP นะครับ นี่ยิ่งอย่างตัวเนี้ยมันเป็น legend นะครับเลเวลเต็มมันจะไปอยู่ที่ 80 แต่น่าจะอัพได้อีกนะ แต่ถ้าตัว 2 ดาวนะครับ ก็จะได้อัพได้ 40 นะครับ แล้วก็ถ้าตัว 3 ดาวนี่ก็อัพได้ถึง 60 เนาะ เพราะฉะนั้นเราอัดราเวียไปก่อน เดอะแบก เอาสักเลเวลเท่าไหร่ดี20หรือเปล่า จะถึงไหมเนี่ย ของเรานี่จะอยู่ข้างบนนะคัมภีร์พีนะครับแล้วก็เหรียญทองนะถ้า นั่นก็ต้องคำนวณเลเวลนิดนึงใกล้จะน่าจะได้นะสัก20ก่อน แล้วก็ตัว Knight น้ำแข็ง Knight น้ำแข็งผมชอบตัวนี้ เดโทรนะครับธาตุ dark เกมนี้มีระบบเรื่องธาตุด้วย นะครับแล้วก็มีสายอาชีพด้วยนะถึงมันจะดูแล้วเป็น Knight หมดเลยก็เถอะนะครับก็ธาตุนี่จะมีดินน้ำลมไฟแล้วก็แสงมืดนะครับแล้วก็ ตัว อาชีพเนี่ยเท่าที่เห็นนี่มี Warrior นะครับ Assassin นะครับถ้าดาบนี่เป็น Warrior แล้วก็ตัวนี้เป็น Support นะครับ แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเวทเป็น Mage นะครับ ก็จัดทีมแบบหลากหลายลงไปก็จะ มันก็จะต่อสู้ได้ดีนะครับหรือว่าจะจัด สไตล์ไหนก็ได้แล้วแต่เราอยู่แล้วนะครับ เอาตัวนี้ซักเลเวล10แล้วกัน แต่ที่สำคัญก็คือตัวที่แบบดาวเยอะๆเนี่ย มันค่อนข้างเก่งกว่า ของจะไม่พอแล้ว โอ้ได้เลเวล10พอดี นะ ตัวนี้ส่งดาวอัดโอ้โหอัดไม่ได้แล้วหมดแล้วทองหมดนะครับทีนี้การฟาร์มของเกมนี้นะครับ นอกจากเราไปฟาร์มโดยการลงด่านแล้วนะครับหรือว่าลงพวก dungeon แล้วเนี่ยเราสามารถปล่อยเป็น idle ได้นะครับก็คือเราจะเซต ตัวละครลงมาในเนี่ยในไอ้ตรง กำแพงเมืองนะครับแล้วมันก็จะฟาร์มให้เราอัตโนมัติมันเปลี่ยนได้นะครับตรงเนี้ย แล้วก็ตัวพวกนี้ก็คือไม่ได้เอาไปใช้ตอนสู้ด่านปกตินะครับแต่ว่า อย่างตรงเนี้ยมันจะทับกับในส่วนของที่ลงกับ training camp นะครับก็จะเป็นสิ่งสร้างข้างใน เดี๋ยวเราเปิดกล่องก่อน ก็ได้เหรียญทองกับ EXP มาอีกนิดหน่อย นะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของสิ่งปลูกสร้าง แล้วก็จะมี training camp ที่เมื่อกี้เราส่งมา2ตัวมันก็เลยมาฟาร์มข้างนอกไม่ได้นะครับนอกจากนี้สิ่งปลูกสร้างยังสร้างอย่างอื่นเพิ่มได้อีกนะก็จะปลดล็อกตามเลเวลนะครับแล้วก็ตามเงื่อนไขการผ่านด่านเรื่อยๆนะ มีอีกเยอะเลยนะครับ อันนี้เราก็มีแค่ Knight Castle Knight Shop ก็จะเป็นร้านค้า Training Camp Bakery นี่ก็ให้พลังงานนะครับ ตรง Knight Camp นี่ก็คือในส่วนของอัพเลเวลของไอตัวเนี้ยปราสาทเรานะครับพอเลเวลปราสาทเราขึ้นเนี่ยออฟต่าง buff ต่างๆมันก็จะเสริมเพิ่มขึ้นนะครับอย่างเช่นจำนวนตัวที่เอาลงได้นะครับเนี่ยพอเพิ่มเลเวล3ก็ลงได้5ตัวนะครับแล้วก็ค่า ATK HP ก็จะเพิ่มขึ้นค่า Manor Block ตรงนี้ก็เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งปลูกสร้างก็สร้างได้เพิ่มขึ้นรวมถึงเข็มกลัดแล้วก็ทำ Quick Battle อะไรแบบนี้นะ เลเวลเต็มสุดน่าจะเป็นเลเวล9นะครับตรงนี้วางทั้งหมดได้6ตัวนะครับแต่เราก็ต้องมีไอตัวเพชรที่เป็นรูปดาวเนี่ยนะครับมาคอยอัพ skill ก่อนเพื่อให้ skill ของปราสาทมันเต็มนะครับ โอเค นอกจากนั้นนะครับยังมี dungeon นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น dungeon Goblin Exdication นะครับ แต่ว่า CP ของ กอบลินมันค่อนข้างเยอะเลยเนี่ย 53,000 อันแรกนี่ 25,000 นะครับ ก็ต้องดูด้วยว่า พลังเราไหวหรือเปล่านะครับ แล้วก็มันจะมี ทดสอบบททดสอบแห่งแสงอะไรเงี้ยสู้กับบอสนะครับ แล้วก็ Secret Mine นี่ต้องเล่นไปอีกสักพักเดี๋ยวเราลงด่านธรรมดาต่อก่อน เพราะว่าดูแล้วน่าจะยังฟาร์มพวกนั้นไม่ไหวนะครับ การลงด่านก็ใช้พลังงานก็จะเป็นขนมปังนี่นะครับ สามารถรับฟรีได้ แล้วก็รู้สึกว่าเริ่มมาเขาก็จะแจกด้วย แล้วก็มีการดูโฆษณาแล้วก็รับได้อีกนะครับ จะมีของรางวัลในส่วนนั้นอยู่ อันด่านแรกๆนี่เดี๋ยวเราพยายามผ่านๆไปก่อน เดี๋ยวขอลองอันนี้อีกทีนึงอยากรู้ว่าเมื่อกี้พลังทีมเรามันไม่พอไง โอ้พลัง 30,000 ทีเราทีมเราพลัง 40,000 แล้วไปกวาดล้างมันซะ ถึกขึ้นเยอะ โอ้แต่ว่าก็เหมือนจะตายอยู่ดีหรือเปล่า
花びらよ。
อ่ะไม่ตายรอบนี้น่าจะผ่าน3ดาว
守りきれてよかった。
ผ่าน3ดาวนะครับ level up ด้วย เราก็ไปย้อนด่านพวกอันเก่าๆได้นะครับ นี่เลือกที่ World World นี่ยังมีอีกไกลเลยไปจนถึง Abyssal Nightmare แล้วก็มันยังมีในแบบ Hard ด้วยนะครับ ตอนนี้เพิ่งถึง World 2เองเป็น World แห่งเอลนะครับแล้วก็ World แรกนี่ก็คือ ปราสาทคือเหมือนอาณาจักรเริ่มต้นนะครับแล้วก็เป็นดินแดนเอลดินแดนน้ำแข็งดินแดนไฟนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นหาดทราย แล้วก็ดินแดนรกร้างดินแดนแห่งเครื่องจักรนะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นดินแดนแห่งความมืดนะครับ กลับไปเก็บด่านที่ยังไม่ผ่านก่อน <laughs> ดาวไม่ครบขาดไปกี่อันนี่ 1-5 ซึ่งจะเป็นด่านที่แบบสู้พวกตัวบอสทั้งนั้นเลย ตรงนี้นี่น่าจะเหมือนมีฟาร์มแล้วได้เศษชิ้นส่วนของเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับ เรออน เมื่อกี้เรออนอย่างโหด ว่าตอน tutorial เรายังไม่มีตัวละครนะครับ
守りきれてよかった。
เรียบร้อยเคลียร์ มาแล้วก็ 1-10 นี้สู้กับ อีไลท์ตัวนี้ ทิสตัน แต่อย่างที่บอกนะว่าเห็นภาพมันจะเป็นอย่างนี้นะแต่ว่า เสียงเพลงในเกมเนี่ยเร้าใจมากรวมถึงเสียงพากย์ก็ไม่ขาดเลยนะครับ แม้ว่ามันจะน่าเสียดายที่ว่าไม่มีภาษาไทยแล้วก็ไม่มี cutscene skill สวยๆนะ
守りきれてよかった。
ถือว่าระบบใช้ได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้มีแค่การลุยด่านอย่างเดียวเนาะมันยังมีในส่วนของการสร้างนู่นสร้างนี่นะครับแล้วก็บริหารจัดการ ตรงนี้น่าจะพอไหวนะ มันแทงหอก มันเอาหอกแทงเรา เรียบร้อย ฮิวด้าล่วงมาแล้ว
守りきれてよかった。
เลเวล10แล้วนะครับ นี่ผ่านหมดแล้ว รับมา ครับทีนี้เราก็ ไปต่อนะครับด่าน 2-2 เจอกับเหล่าสแลมนะครับ แล้วก็มีตัวเหมือนตัวต้นไม้ พวกนี้ไม่เท่าไหร่ถ้าเจอโอ้ไม่เท่าไหร่แล้วจะตายเอา ตีอย่างแรง เอาตายเฉย โหไม่3ดาวเลย
勝利のラッパを吹け。
นะมีตัวตายนะครับ ศัตรูก็ค่อนข้างเก่งนะ
秩序の森にも何かあったに。
深淵の君主はまだ一生懸命守って。
700年も経っ
เนี่ยเสียงภาคมีตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนบทเนื้อเรื่องเนื้อหานะครับหรือว่าตอนสู้เนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีพวกอีเวนต์ต่างๆนะครับอันนี้ก็ต้องเป็นซื้อเป็น Battle Pass นะอีเวนต์โฆษณานะครับ แล้วก็อีเวนต์การ summon เนาะตู้ pick up ราวีเอนะครับ หรือว่าราเวียนั่นแหละมีโอกาสได้นี่ด้วยทวนคามิล่า แล้วก็อันนี้เป็นอีเวนต์ login นะครับ แล้วก็ยังมีอีเวนต์ต่างๆให้ทำอีกมากมายนะครับ รู้สึกว่าจะมี Newbie Mission ด้วยที่ตรงนี้จะได้เป็นตั๋วสุ่มนะแล้วก็พวก ตัวอัพดาวนะครับเขาเรียกว่าเศษชิ้นส่วนเอามาอัพดาวเนาะ ซึ่งจะมีอยู่4 step ด้วยกันนะครับ เดี๋ยว ยังไงดีเมื่อกี้มันไม่ผ่าน ไม่3ดาว เราควรจะต้องมา up level ตัวนี้เพิ่มอีกนิดนึงกัน โห EXP ก็จะหมดอยู่แล้ว ต้องรอแบบฟาร์ม idle ให้มัน ขึ้นมาอีกหน่อยเอาเลเวลสัก15ไหวไหม15แล้วแล้วก็ตัวนี้ สักนิดหนึ่ง ขอรออีกทีหนึ่ง มันติดใจทำไมไม่ผ่าน โอ้โหโดนตีแรงมากมันโดนลุมอยู่ตัวเดียวนะ อ่ะรอดนะเรียบร้อยรอดแล้วเลือดเพิ่มมานิดหนึ่ง level up ด้วย อ่ะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะหากใครที่ชอบนะครับรบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็หากใครที่อยากลองเล่นเกมนี้นะครับ Unknown Knights นะก็สามารถดาวน์โหลดได้ใน Google Play Store ไทยแล้วนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับอย่าลืมกด Subscribe ช่องผมไว้ด้วยนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ